ไม่ต้องถึงลานก็ได้ เอา วันนี้คุณแม่กับน้องสาวเล่นแบดมินตันกันค่ะ พอจะเล่นลมก็แรงขึ้นมาทันทีเลย <laughs> โอ้ ลมแรง ตีไม่ไปเลยค่ะ อ้าว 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 อ้าว
ตีไม่มา ลมพัดมาแล้ว เอ้า
อ้าว อ้าว อ้าว